วันนี้เราจะเดินทางไปซื้อขนมกันนะครับมาดูกันเลย
โอ้
เออ
let's go
let's go
โอ้ย
โอ้
มันร้อนมากเลยครับ
ไม่กูแสบตา โอ้กล้องจะมองเห็นไหมวะเนี่ย
เข้าที่โลกกลับครับคุณผู้ชม
ขนาดคนถ่ายยังมองไม่เห็นเลยดูกันดูกันว่ากล้องมันจะมองเห็นไหม โอ้แสบตาโอ้โอ้ปวดโอ้ปวดตาปวดตา
ไปทางนั้นกัน ไปทางนั้น
โอ้
ปวดตัวมากเลยครับคุณผู้ชมผมจะตายแล้ว
เดี๋ยวมันปวดตาไม่ใช่เหรอ
ก็ก็เหมือนกันด้วยปวดตามากเลยครับคุณผู้ชม ประเทศไทยอ่าอุตรดิตถ์นี่ประมาณสามสิบสามสิบแปดกว่าๆนะสามสิบกว่าเนี่ยยังร้อนขนาดนั้นอ่ะผมคิดว่าสี่สิบห้าล้านองศาเนี่ย
ไอ้ตังรู้ไหมกูลองไปถามพ่อมาดูเว้ย
อ่ะฮะ
ว่า ประเทศไทยนี่ร้อนเป็นอันดับเท่าไหร่พ่อบอกเป็นอันดับสองอันดับสามอ่ะ
ถูกแค่ครับ อันดับสอง อันดับสองครับผม
เริ่มเริ่มไม่พ่อก็บอกว่าอันดับเจ็ดอันดับแปดเลยอ่ะ
อันดับสองครับผมแต่ว่าอันดับสองแต่บาทนี้อาจจะลดไปแล้วแหละ
ใช่ใช่ว่า
สมัยก่อนอันดับสอง
ใช่ สมัยนี้ลดเริ่มลดลงไปแล้วเพราะมันเริ่มมีเนี่ยแล้วมันยิ่งเพิ่มขึ้นปะ ยิ่งตัดต้นไม้ยิ่งร้อนขึ้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยทุกคนดูด้านบนดิดูด้านหลังเดี๋ยวครับคุณผู้ชม เราต้องรีบซื้อแล้วครับคุณผู้ชม ก่อนไอ้ฟ้าฝนจะมาครับผม
เออ
เออช่วงวันไหนว่าวันที่สามมั้งพายุเข้าแล้วผมผมแทบจะบ้าตายครับผม สิ่งของไข่ไข่แม่งปลิวหมดยกเว้นแมวผมแมวผมไม่ปลิวอ่ะ
มันอ้วนเกินไปไง
เดินเดินทาง
น้ำหนักน้ำหนักถ่วงเอาไว้อะ
เดินทางเซเว่นกันต่อครับผม
เราจะไปซื้อของในเซเว่น
ถึง
เอาปะตอน เอาปะตะคำ
โอ้ยร้อนชิบหายเลย
เราจะอ่านคลิปนี้
อ๋อเปิดตา ตอนนี้เราถึงโรงเรียนศรีพนมาศแล้ว
เฮ้ย ทุกคนผมมี challenge มาให้ทุกคน ถ้า ผมอันนี้ผมก็ทำด้วยนะ เราจะมามองพระอาทิตย์พร้อมกัน สามสามชั้นหนึ่งอันนี้ผมจะทำเรื่องกับทุกท่านผู้ชมนะครับ อยู่ไหนวะโอ้โอ้สามสองหนึ่งไป โอเคพอ เดี๋ยวคนดูตาแตก
ถึงที่ถึงหน้าตรงนี้หันหากู หันมาหากูถึงตรงนี้แล้วครับทางมาลายไปกันต่อ
เดี๋ยว ดูรถก่อน ไปวิ่งดิ
เซเว่นเราต้องวิ่งเบา
ใช่ใช่โอ้รองเท้าหลุดตีน เท้าหลุดตีน ตอนนี้เราได้เข้ามาในเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับ
เมื่อเขาไม่ได้ช่วยเขาช่วย ทำอะไรเนี่ย กินมาม่า
ยังแดกแม่ง
ไปดิ
กินไปแล้วไหนเนี่ยกูไม่ได้
ทำอะไรเนี่ยกินมาม่าเหรอมากับใคร มากับใคร
แม่
นี่เหรอ มากันสองคนคนเดียวอะ
ใช่ มาก็สองคน
เอาดิ
จริงไม่มีใครมาส่งเลยอะ
จริง ใช่แล้วก็อัดคลิปอยู่ด้วย
เออ เออซื้อขนมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหาไป
อืม ท่านผู้ชม
มาหาอะไรนะ ฮะ มาหาอะไรนะ
ทำคลิปลงช่องไง
หาคอนเทนต์
ใช่ใช่ นี่ไงได้ได้คอนเทนต์อะไรอย่างเลย
ฮะ ชื่อว่าอะไร
เค ไอ เอ ดี สี่ศูนย์ห้าศูนย์
ฟังกัน
เออเดี๋ยวเขามาบอกใหม่ไหม แฮมเบอร์เกอร์
ไม่เอาดีกว่าราคาแพงเกินไปเราไปซื้อน้ำกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูราคาไปชัดเจนหน่อย
ไม่เห็นหน้าไหนแฮมเบอร์เกอร์ ไปกันต่อ
ไป เราจะซื้ออะไรไปอย่างแรก
น้ำ
นี่เดี๋ยวจำได้ไหมจำได้ไหม
นูเทสโตมาซื้อน้ำกันดีกว่าครับผม
หน้ามันโคตรใหญ่เลย
น่ากลัว
เออ
เมื่อเมื่อไหร่กูตัดผมแล้วหน้ากูบวมขึ้น
จะซื้อน้ำอะไร
อยากตอนกูตึงคอเราเอาน้ำนี่ดีกว่ารอเนี้ย
เคยแยกพอแดกอยู่รอบหนึ่ง
คิดเลยกินซื้อน้ำอะไรดี
อืม
ของในตำนานสลับ
โอ้ กินกินเอาน้ำนี้แทนว่ะน้ำ Slurpee ดีกว่า
ไม่เดี๋ยวมันละลายหมดพอดี
เออ <laughs> สปอนเซอร์ไหม
ก็กินแล้วดีนะแค่นั้นแหละ
<laughs> เออจะกินไหมล่ะ
ไม่กินอ่ะ
แต่แต่กูกินแล้วง่วงอ่ะ
กินกินอะไรดีครับ
อืม
กินอะไรครับ
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวน้ำเข้าไปคิดทีหลัง น้ำเข้าไปทีหลัง
ที่ไหนน้ำก็คิดก่อนเพราะว่าเดี๋ยว
ตังค์ไม่พอ
อืม เดี๋ยวผมไปเอาถุงก่อนนะกิดรออยู่นี่เด้อ
โอเค
เดี๋ยวมา
ชาปี้ ขอในตำนาน อืม เพื่อนผมกำลังไปเอาถุงอยู่ เพราะฉะนั้นเรามาหาเลย ก็คืออย่าง เหมือนจำได้ว่ามีอะไรบางอย่างออกมาใหม่ด้วย นี่ไง อร่อย อืมเราจะทำอะไรได้ต่อ ตอนนี้เราก็หาอะไรถ่ายเลย
มาแล้วผม
เดี๋ยวมันก็ยี่
จี ที เอ อุ้ย
<laughs>
ไม่ได้ เฮ้ยเอานี้ไหม
ฮะ
ไอ้พวกนี้ไหมเอานี้ไหม
เออเออเออ
ไม่เอาอ่ะ
น่าดีกว่า
ร่วงตลอด
เฮ้ยไอ้ตัง
หึ
เห็นเห็นอะไรมาใหม่ด้วยเว้ย
ไหน เออใช่มาใหม่
แต่มันได้น้อย
อืมมันราคาเท่าไหร่
ยี่สิบ
สิบ
ใช่
ถ่ายถึงตรงๆเดี๋ยวมันเห็น ไปซื้อน้ำ
เนี่ย